เคยไหมกำลังเล่นกับน้องแมวอยู่ดีๆ ก็โดนหดเล็บใส่ซะอย่างนั้น เจ็บจี๊ดเลยใช่ไหมล่ะ แต่ไม่ต้องน้อยใจไปนะเพื่อนๆ เพราะจริงๆ แล้วน้องแมวไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายเราเสมอไปหรอกนะ การที่น้องแมวหดเล็บใส่เราเนี่ยมีหลายสาเหตุเลยล่ะ สาเหตุแรกที่พบบ่อยคือ น้องแมวกำลังเล่นสนุกอยู่ ใช่แล้ว บางทีการที่เรากระตุ้นน้องแมวด้วยของเล่น หรือเล่นกับน้องอย่างสนุกสนาน น้องอาจจะเผลอปล่อยเล็บออกมาโดยไม่รู้ตัว เหมือนเวลาที่เราเล่นกีฬาแล้วเผลอใช้แรงเยอะไปหน่อยนั่นแหละ อีกสาเหตุหนึ่งก็คือ น้องแมวอาจจะรู้สึกไม่สบายตัว หรือเจ็บป่วยอยู่ก็ได้ ลองสังเกตดูว่าน้องมีอาการผิดปกติอื่น ๆ ร่วมด้วยไหม ถ้ามีก็ควรรีบพาไปหาคุณหมอเลยนะ นอกจากนี้บางครั้งน้องแมวก็แค่กำลังสำรวจเราอยู่ เล็บของน้องแมวเป็นเหมือนเครื่องมือที่ใช้สัมผัส และทำความเข้าใจสิ่งต่างๆ รอบตัว น้องอาจจะกำลังใช้เล็บคลำๆดูว่าเราคืออะไรทำไมถึงนุ่มๆน่ากอดขนาดนี้ หรืออาจจะรู้สึกไม่ปลอดภัย หรือไม่มั่นใจในสถานการณ์นั้นๆ น้องแมวก็จะแสดงอาการป้องกันตัวเองออกมาโดยการหดเล็บขู่ หรืออาจจะหดเล็บเพื่อยึดเกาะเราไว้ เพราะรู้สึกว่าเราคือที่พึ่งเดียวของน้องในตอนนั้น แล้วเราจะรับมือยังไงดีล่ะ อย่างแรกเลยคือ พยายามสังเกตภาษากายของน้องแมวให้ดี ถ้าเห็นว่าน้องเริ่มหงุดหงิด หรือแสดงอาการไม่สบายใจ ก็ควรหยุดเล่นทันที และให้พื้นที่ส่วนตัวกับน้องบ้าง นอกจากนี้การหมั่นตัดเล็บให้น้องแมวเป็นประจำ ก็ช่วยลดความคมของเล็บลงได้เยอะเลยนะ และที่สำคัญที่สุดคือ ต้องทำความเข้าใจว่าน้องแมวก็มีอารมณ์ความรู้สึกเหมือนกัน การที่เราเข้าใจและตอบสนองต่อความต้องการของน้องอย่างเหมาะสม จะช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ดี และลดโอกาสที่น้องจะหดเล็บใส่เราได้แน่นอนจำไว้ว่าการที่น้องแมวหดเล็บใส่เรา ไม่ได้แปลว่าน้องไม่รักเรานะ บางทีก็แค่อุบัติเหตุ หรือเป็นการแสดงออกถึงความรู้สึกบางอย่างเท่านั้นเอง การที่เราเข้าใจน้อง และเรียนรู้วิธีรับมืออย่างถูกต้อง จะช่วยให้เรามีความสุขกับการเลี้ยงแมวมากยิ่งขึ้น และไม่ต้องเจ็บตัวบ่อยๆ อีกด้วยล่ะ